เอาพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ อ่าบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจะมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คน อ่าว่ามื้อนี้เนาะบ่าวเตียงก็สิขึ้นไป เซโปนพี่น้องเอ้ย นำทีมงานนี่แหละเด้อเพราะว่า อ่าเวียกงานท่านนี่ก็แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางกุฏิวิหารทางวัดอ่าป่ามหาวันก็ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โรงเรียนมอบเป็นที่เรียบร้อย อ่าแล้วก็ เอ่อบ้านเสาจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเสาจอยก็ อ่าบ่เตียงซื้อปูนอิหยังไปให้เรียบร้อยมีแต่ว่าให้สร้างเพิ่นเฮ็ด ที่เหลือแล้วก็ยังเหลือพวกปูกะโหลหรือว่าปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีแม่น อ่าทางป้าบุญดำเนินการเฮาก็บ่ได้มีหยังละ ทางบ่เตียงก็บ่ได้ รับผิดชอบส่วนนั้นก็ให้ทางป้าบุญดำเนินการไป บ่เตียงก็สิขึ้นไปเก็บงานเก็บการทั้งบ้านบ่าววังเวียงแล้วก็ บ้าน อันน่ะสาว สาว บ่แม่นสาวคือทางบ้านอันน่ะ น้องวิ แล้วก็บ้านน้องไส้เนาะ เอ่อ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็สิแวะหาสาวลำเพชรแหน่ถ้ามันบ่ค่ำนะ ก็น่าจะค่ำแหละถ้ามันค่ำหลายก็กลับลงมาสิแวะหาเลา พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่า ขึ้นไปเพื่อจะฮอดก็ไกลเติบนะเราต้องขึ้นแต่เช้าว่าเตียงบัดสิเก็บงานแถวนี้ก่อนจังขึ้นไป มันก็เลยค่ำ นะ ถ้าบ่ทันก็รอบหน้าพอมีผู้ใหญ่ใจบุญฝากเงินมาให้เราอยู่สาวลำเพ็ญก็ อ่าพี่น้องเอ้ยตั้งแต่โดนๆเติบแหละบ่มีเวลาแวะหาเราเนาะ อ่าอ่ะเดี๋ยวบ่เตียงหัดตู อ่าขอตัวเก็บเครื่องเก็บของก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเก็บเครื่องขึ้นรถขึ้นรางก่อน อ่า มาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหลานน้อย
เออ เจนี่
พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุงลูก
นี่นี่พี่พี่พี่
อ่า
สบายดีสบายดี สบายดีตบมือตบมือสัตตบมือ
อ่าตบมือตบมือตบมือ
ตบมือ
ตบมือเฮ้ย
ตบมือลูกตบมือลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตบมือลูกบ่าวอยากตกบ่าวอยากตกก็นำนำของเธอเลย
อ่ะพี่น้องเอ้ยนี่ก็ลุงมาขนซอย เอาเครื่องของน้ำนี่แหละเนาะน้ำปูน้ำปลา เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลย อืม
ตึงตึง
มาพี่น้องเนาะ อือ นี่ข้าวสาร แล้วก็พวกอันนี้ หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ อ่าตัว
ขาดกันเลย
จักอีหยังอีอะ ฮะ เดี๋ยวหาเปลี่ยนใหม่ก่อน จะไปฮัดพุ่นนะมันเขาว่ามันขาดแล้วเฮียบ่ได้ อ่า
หาท่ายเลยมานั่ง
กระสอบขาด
สอบขาดสอบขาด
เออ หาเบิ่งจนมันมันขาดมาซ่อนให้กันนะ
เนี่ยมีแต่บ้านจะตอกเออ
บางที เข้า วัดนะ
เออ
เข้าวัดเพิ่น ไม่เข้าพระอาจารย์ แม่นพระอาจารย์เพิ่นเอามาฝากเนาะ พี่น้องเอ้ย กลุ่มกลุ่มกะกลุ่มกุกกะขึ้น เดี๋ยวได้บริขาดก็ใส่แล้วละ แต่ว่าคำมันพุยๆนี่ก็
ถูกนอนนะฮะ
อืม
ตัวนี้เอามาเปลี่ยนแล้วก็ได้แต่
ตอกกันเนี่ยเป็นยัง
เรียนสอบควบในกันหันละ
เขาคือตัวแดง
ฮะ
เนี่ยร้อย
เปลี่ยนอันนี้
บ่บ่ อันอัน
แม่นี่ตกจากเขาได้อยู่เนาะ นี่เนาะเฮียเบิด
อันนี้ก็อันนี้ก็ขาด
นกนะนกกำลังเขาแช่
ถอกท่อนใช่กัน
มันเห็นเขาก็ลุงเขาอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีน้ำปลาพี่น้องเนาะ
เลือกเด้อ
ปลามาม่า
เด้อ
เงินเมื่อเนี่ยคน เงิน
เออ
ตัวนี้
ขาดด้วยกันนะวะ
อืม
อึ๊บ อ่าตัวจะเข้า อ่า อึ๊บ ไปขายไปถัดไป ไปขายเครื่อง
เนาะกินละ
ฮะ
ว่าเอาสีแล้วก็บอกเก่งอะไรสิดอกมีแต่เขา
อื ม
เขาบ่แล
ฮะ หลายคู่หลายคนมามา ซอยกันนะ อ่าอันนี้ของแม่อ้อยพี่น้อง โอ้นี่ข้าวเจ้าอันนี้เนาะข้าวเจ้า
บอกพระเจ้า
อืม หุงกินต้องไปบอกคนแล้วพี่น้อง ต้องได้หุงเอา อืม
เขาสั่งข้างในมันบอก
เออพอเพื่อมันจะเบิดเอาไปรถ
อืม
จัดรถโจมลงทางลุม
ยัดเข้าในเพิ่นก็ได้ มีออกมาก่อนก็ได้เพิ่น
ตัวนี้มัดน่ะนะเจแลมันซื้อเนาะนะ
มัดเอาก็ได้
งูใหญ่เลยแหละมัดน่ะก็อยู่แล้ว
เอาก็ได้คำอยู่เป็นยัง บ่ ดูคุณมีข่าวอีกบ่ หึ พอเขาว่ามีอยู่
น้องมาเลย แก๊สอันนี้
ฮะ
อ้าอยู่ดีมา
เอ้า เธอจะตีบมาพี่เลย อันนี้ก็เต็มแล้วนี่โอ้ยเนาะ
นะ
คือของน้องเมย์อีกโฉบสองสามโฉบ อืม
มานี่นี่มาเลย นี่มาเลยนี่มาเร็ว มาเลยนี่มาเร็วเฮ้ยมาเร็วเขาเบียดมาแล้วเฮ้ย เขาเบียดมาแล้วไปดีนึงเนาะ นี่มันเป็นถุงเก็บใส่กระสอบก็ได้
นี่บ่ มีหยังฉัน ถ้วยบ้วงอะไรกัน อืม ถ้วยชาม ดู อืม แม่นแม่นหมดเลยให้นั่นก็หาถุงใหม่ไม่ใช่นะ อืม อืม
ใส่ถุงเดียวกันเลยนะได้บ่
ได้ทีนี้
อันนี้คือยังไง
เออจะแม่นหรอ
นี่ชอบ่แม่ ส่งเสียงก็แม่ ขาดบ่ล่ะมันขาดดอกเพิ่น สี นี่ก็แม่นเสื้อผ้าหน้าเซ่ นี่ก็แม่น
มันใหญ่คือหยัง
ฮะ ไอ้เสื้อผ้าคือกันนี่ก็
แก
ถุงเท้า ถุงเท้าหรือว่ารองเท้า
ยายยายผมนี่ก็สร้างเป็นเนาะ อืม ถ้าคุณ ทีนี้เนี่ยอาจารย์ผมว่า บ่ท้องเหรอนะ ถ้าเพิ่นว่าจะว่าเพิ่นตั้งให้ตั้งยัง เพราะว่าเพิ่นนี่แม่น
เวลาเวลา
หึ
ลายกระตีนเนี่ย
ใช่
ได้ถุงเขียวๆนะ
นี่ ชื่ออะไรบ้าง ฉินชา ใส่ชุด
เฮ้ย
มีที่ มีหัวทิชชู่เปียก
ไม่บ่เดียวนี่
เมีย
อันนี้ก็แม่
เมีย
อ่ามันบ่เต็มบ่ให้บ่เหลือบ่
เดี๋ยวเรือเดี๋ยวเรือ
มีผู้ขี่นั่นไปใช้ทางไหน
แล้วข้างในอยู่ห้องน้องเมฆก็มีอีก
ของเราเลยใน
เออ
อันนี้เทศนะ
โมเมนต์อันนั้น
แม่นกัน
บอกก็ยัง
ครับสบู่นี่มันออกจากใช้ดิสบู่ใช้น้ำมัน
แม่แม่กระโดดเลย แต่ยังมีอย่างลูก แต่ยังแม่มาลูก
กล่องอีกดิ อ่า อ่าลงมาก่อนก็ได้พอมาตัว เป็นเป็นถุง ถุงเท้า
ที่บอกอย่าถุงนี่ด้วยนะใช่ รวมๆกัน
มือกัน
ต้นคนดูทำเนี่ยถ้ามา มา
ตาม
จะก็ใส่ถุงยางให้คอยจะก่อน
ฮะ
ไม่มาใส่ถุงยาง
เทิร์นขึ้นรถมันนักแต่บ่เป็นหยังดอก
ก็นั่งหยอกเป็นน่ะ
อืม
อัดบ่ได้หรือเปล่า
มัดบ่ได้ก็บ่ยังบ่ได้อัดนะ อืมเป็นหยัง บ่ได้ก็บ่ต้องอัด เอากล้อง ได้ พอต่อไปจะขึ้นนี่ติเฮ้ย
อันมีของนั่นอีกได้มีอันต้มขนมอีกสามสี่
ฝากให้น้องใส่
ของใส่ที่มีหลายกล่อง
น้องใส่น้องใส่ หลายแท้น้องใส่
นี่ก็คือคือในสายการแม่นั่นเนาะ
มีหนังมันนี่เหรอ
เนี่ยมียังอันนี้
โอ้โหโคมโอ้โห
โอ้นั่นแหละของดีน่ะ
โหใช่กันเจ๊ที่ผมคนน่ะ
มาเทือนดี
ได้ว่าหัวโคกน่ะหัวใหญ่ใหญ่
ก่อนเดี๋ยวดูหัวโค้เพิ่น
ไม่แกะ
ไม่ได้หรอวะ
ลืมใช้รสชาตินี่ใช้รสเนี่ยนะ
แกะไง
ใช้ได้เพื่อใช้รถลืม
ใช้ในพี่ได้พอ
นี่
มันเบา ตัวมันเบามันปิว
ตัวนี้ก็เอาไปที่กันเหรอ
เราจะพาก่อนก็ได้ พาก่อนก็ได้
ป้า คุณปอมคุณป้า
ไม่ว่าแก๊สมันด้วยเนี่ย
ตัวนั้นได้จากนอกมา
แก๊สไงเนี่ย
แกมันขังมันได้หมดเลย
จะมีเอาเครื่องนั่นแหละเครื่องบุญเงิน ให้ถุงถุงข้างใน
ป้าเอ้ยป้าเอ้ย
ของของใช้ป่ะบ่
ของใช้น้องหน้าแต่ก็น้องน้องนี่น้องนิ้วน้องนิ้วหัวน้องเนี้ย
โอเคไหม
น้องวิ
เออน้องวิ
น้องปูนา
ตัวนี้ได้
แมน
ในแกของพี่
นั่นก็แมนได้
นั่นแม่ของมันจะมีของน้องกูน่ากับน้องน้องวิ
เขียน เอาซ้ำกันบ่
บ่บ่
แต่น้องใช่น่ะสิได้กว่า
เขียนชื่อไว้อยู่บ่
บ่ได้เขียน
อ๋อ
นั่นเชือกมาให้
แต่ว่าสองคนน่ะแม่นนี่ธรรมเจ้า
อืมอืม
ใช่กับตัวนี้กับใคร
โอเคโอเค
มีใครแล้ว
น้องไซสายซิ่ง อ่าตัว พี่น้องเลย
ไม่ได้หรอวะ
ดึงดึง
คือยัง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ดึงดึง ดึงดึงดึง
แต่ที่ข่าวจะว่าที่ พ่อผมถ้าเป็นยังผมอยากที่ข่าวเองมันเลย
เดินให้ลูกเขา
ไอ้ตัวแม่กุ้งแดงนี่ฮะ คือน่าจะ แดงข้าวแดงเอาเลย แล้วคุณก็โอ้ย คือหัวแตกกูทำลังไม่ได้ว่ะ
ดึงดึงดึงเออว่าอีนี่หัว เนาะ
เบิดแล้วบ่
เรื่องคนที่เป็นก็จะแค่เขาคือก็จะแค่ ตามตามเป็นโซน
นี่ก็เต็มบ้าน
ว่าเชื่อเล่าว่าสว่าง
เออ
เออแล้วก็ว่านั่นนี่
พุ่นละใช้พังพุ่นละเงิน
เออเชื่อดีเนี่ย
เชื่อบ่
นี่เลย
เขาไม่ได้บอก
ใช้พังพุ่นละ
อะไรคะ
แต่สิปินน้ำเขาเนี่ยนะ
โอ้ย
เบิ่งแล้ว
กินยังถูก
ก็ดูจะไล่อยู่เหรอ
อ้าว ไปไหน
ขนมเด้งดี
อืม
อ๋อเต็มเต็ม เต็มเลย
เจนี่
เต็มเลย คือพะวงพะวงเลย
เลยของใจมีกับกระแป้งนะ
โอเค
ถึงได้ก็
น้องใส่
ของที่ทีมคนผักให้น้องไส้เนาะ
น้องใส่สายซิ่ง ของ ป้าพิมพ์น้องบิว พาให้น้องไส้นะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็เครื่องก็ลายเติบ เต็มแอดนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ เอาสิไป เอาอยู่ ห้องน้องเมฆอีกก็มีล้นนะพี่น้องเลย เอาไปสิทับคูณไปนี่แหละ อ่าเนาะไปแจกไปจ่ายให้กับ พี่น้อง ทางเซโปนก็บ่ได้ไปตะโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยจักเป็นได้ ไปเก็บงานเก็บการก่อนเนาะทางเฮือนน้องวิ น้องไส้แล้วก็ เฮือนเบาวังเวียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเก็บงานเก็บการให้มันแล้วมันทั่ว แล้วก็สิ อ่าลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าต้อง พาน้องวันนาวันไส้ไปขอนแก่นอีก แล้วก็มาวันเกิดลูกสาววันที่สิบเอ็ดนี่พี่น้องเอ้ย นะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้จังไดก็ขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคน ที่ติดตามรับชมแล้วก็ฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะเดินทางขึ้นเซโปนก็น่าจะไปกับน้องเมฆสองคนนั่นแหละหมู่ขึ้นก่อนเบิดแหละ ยังบ่ฮู้ว่าไผอยู่เนี่ยพี่น้องน่าจะขึ้นเบิดแล้วแหละเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเดินทางตามรางก็น่าจะตอนแรงๆพุ่นแหละเดินทางก็ได้เพราะว่า ไปเก็บงานเก็บการก่อนที่เข้าทั้งบ้านนาแพกแล้วก็ บ้านแถวจ้อยเพื่อนจ้อยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเพิ่นที่เทือนเฮ็ดซานก่อนพุ่นแหละ อ่าอยู่ห้องหำโรงเรียนพุ่นแหละไปเบิ่งความเรียบร้อยกันตอนแรงๆที่ค่อยเดินทางขึ้นไปเนาะอ่ะเจอกันอยู่เซโปนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสำบายดีพี่น้องเอ้ย
เอานั่ง